สวัสดีค่ะ พี่มินวัชริญญานะคะ คลิปนี้จะมาขอแบ่งปันธรรมะคำสอนดีๆ เกร็ดความรู้ดีๆจากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ ว่าอีกหนึ่งวิธีที่จะสามารถเร่งรัดบุญที่จะนำพาให้เราปลดล็อกกรรมของเราได้ที่กำลังเผชิญความลำบากต่างๆ วิบากต่างๆ นานาอยู่ เสด็จพ่อองค์เพชรทรงตรัสสอนไว้ว่า ถ้าเราปฏิบัติธรรมนั้น มันมีหนึ่งวิธีที่จะสามารถช่วยเร่งรัดบุญกุศล ให้มีอานุภาพมากๆ ที่จะมาช่วยเหลือเราจากวิบากต่างๆได้ นั่นก็คือการรักษาธาตุขันธ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ถ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเรา ยิ่งถ้าเป็นครูบาอาจารย์ที่สอนเราจนบังเกิดวิปัสสนาญาณปัญญา บังเกิดปัญญาต่างๆนั้นทำให้เราภาวนาเป็นทำให้เราเกิดปัญญาในแบบวิปัสสนา ยิ่งเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่มีบุญคุณกับเรามาก ให้เราคอยไต่ถามท่าน ถ้าเกิดท่านเจ็บป่วยเมื่อใด ให้เรารีบออกค่ารักษาพยาบาลให้ท่านทันที และพยายามดูแลความลำบากของท่าน ว่าท่านมีความลำบากเดือดร้อนใดๆบ้าง ก็ให้เราเป็นผู้อาสาช่วยเหลือผ่อนผันแบ่งเบาภาระของท่านนั้นๆ มันจะเป็นการช่วยผ่อนหนักเป็นเบาให้กับกรรมของเราได้ ถ้าเกิดเรามีกรรมลำบากมาก ถ้าเกิดเราไปช่วยเหลือภาระของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เรากรรมนั้นๆก็จะส่งผลกับเราโดยไม่ช้า นั่นก็คือการส่งผลมาที่วิถีชีวิตของเราที่กำลังเผชิญความลำบากอยู่ ก็จะผ่อนคลายลงเบาคลายตัวลงอย่างรวดเร็ว เพราะว่าเราได้ทำทานกับผู้ที่เป็นบัณฑิต ผู้ที่สั่งสอนเรามาให้มีปัญญาตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ดีและประเสริฐมาก เพราะว่าการสั่งสอนกันที่ดีที่สุดนั่นก็คือการสั่งสอนและให้ความรู้ต่อกัน เพื่อสามารถออกจากวัฏทุกข์นี้เพื่อให้ถึงมรรคผลนิพพานนี่เป็นการสอนที่สูงที่สุด และเมื่อเราได้ทำคุณได้รักษาธาตุขันธ์ได้แบ่งเบาภาระของท่านผู้ที่มีคุณที่จะนำพาเราออกจากวัฏสงสารได้แล้วนั้น เราจึงจะ <coughs> ส่งผลกลับมาให้กับวิถีชีวิตของเราได้ผ่อนหนักเป็นเบาจากความลำบากเช่นเดียวกัน จึงขอฝากคำสอนดีๆของเสด็จพ่อองค์เพชรไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ค่ะ
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทระกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ